Ask me how I do it, I just stick to the plan, yeah. Stick to the plan, yeah. Ask me how I do it, I just stick to the plan, stick to the plan, yeah. Really, it ain't nothing to it, it just fit who I am, yeah. Fit who I am, yeah.
ทุกคนสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ อี พี เจ็ด นะคะ อี พี นี้เราจะพาทุกคนไปเขาค้อ <laughs> นี่เราออกจากบ้านมาตั้งแต่ตอนตีห้าสี่สิบห้า ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงแล้ว เรากำลังอยู่ระหว่างทางไปสระบุรีหล่มสัก จี พี เอส ว่าอย่างนั้น โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวอยู่ที่ไหนเดี๋ยวพาแวะด้วยกัน Bye see you later Guys, look in front. How pretty. ใกล้ จี บี แล้วนะคะ <laughs> ทางขึ้นมาคดเคี้ยวน่าดูเลย มีคนเมารถด้วย ใครไม่ชอบทางคดเคี้ยวก็อย่ามา <laughs> หรือไม่ก็พกโป๊ยเซียนเหมือนลอยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่รีสอร์ทแล้วชื่อ A Moment of Love คือเราพักกันเต็นท์แบบนี้นะคะ ซ้ายมือ เป็นเตียงใหญ่สองเตียง นอนได้สี่คน ห้องสีเขียวนี่น่าจะเป็นเตียงเดียว วิวก็จะสวยแบบนี้เลย นี่นะคะ ห้องเราชื่อ Together Five วิว นี่ห้องคุณตาคุณยายอยู่นี่ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ มีเตียง double bed สองเตียงแบบนี้ ออกไปข้างนอกวิวก็จะสวยมากเลย ดูหน้าห้องก็จะเป็นแบบนี้เลย โอเค ลองวิ่งลองโชว์หน่อยสิคะ You can take off your mask.
ทานข้าวเช้า with a view ไปครับ Wait, we're gonna go walk in the jungle later. นี่เราอยู่ตรงนี้เลย Daddy, Daddy, he's falling. Good job, Nate. นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่แก่งบางระจันค่ะ กำลังจะนั่งเรือไปชมผีเสื้อกัน ถ้าเกิดมาช่วงเดือนมีนาเมษาก็จะมีแมงกะพรุนน้ำจืดด้วย ตอนนี้เราอยู่บนแม่น้ำเข็กนะคะ ที่แก่งลงเรือที่แก่งบางระจันกำลังจะไปดูผีเสื้อ ฝั่งซ้ายคือจังหวัดเพชรบูรณ์ ฝั่งขวาคือจังหวัด
ว่ามีจังหวัดพิษณุโลกถูกต้องครับ
พิษณุโลกค่ะ นี่คุณลุงพายอยู่ข้างหลัง
Teacher.
นี่ peaceful.
ลงไปดูมันใต้ Almost. ปีนเต่าเสร็จแล้ว
Wine? Okay, why not? Why not? โอเคค่ะ นิดเดียวก็ได้มั้งคะปลาเชื่องมากเลย Oh my god, ป้าว put her phone in. Wow. Oh my goodness. Oh my goodness. Oh my gosh. ตอนนี้เรานั่งผ่านแม่น้ำมาสักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วเราก็จะหยุดที่โขดหินตรงนี้ นี่เตรียมอาหารมาปิกนิกด้วย Picnic time! Hello! Daddy's making fire.
I'm making a little too.
<laughs> ตรงนี้เป็นลานผีเสื้อ ก็เวลาแดดออกเนี่ยเขาบอกผีเสื้อจะออกมาเยอะมากเลยแบบนี้เลย เห็นไหมเอ่ย นี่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 เต็มเลย ผีเสื้อสวยมาก นี่ ผีเสื้อสวยๆเต็มไปหมดเลย นี่พอเรามาถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะหยุดแล้วเราก็จะยูเทิร์นกลับ อันนี้เป็นที่พักที่สองของเรานะคะ ชื่อว่า The Sense Hello. Priceless view. Hi. ตาคุณยายอยู่ห้องข้างๆ What is this one called? Oh my god. Oh my god. We're walking through space. We're walking through time. And one hand you cut and put it gently in the bucket. Good boy. There's a hidden red one. Is it good?
Yeah.
Perfect one.
Yeah.
It's a perfect one. Guys, we're leaving. Did you have fun?
Yes, lots and lots and lots of fun.